สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีดูเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์หลังยันอะละหังนะครับ หรือว่าเรียกอย่างว่าหลังยันเล็กนะครับ นี่ครับ ลักษณะครับเวลาเราสังเกตนะครับนะ เวลาเราหยิบเหรียญขึ้นมา เราสังเกตนะครับ ตรงปลายสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ จะมีเส้นขีดนะครับ เล็กๆขึ้นมาหนึ่งขีดครับ นี่ครับ ขีดแตกเล็กๆออกมาหนึ่งขีดครับ สังเกตนะครับ อาจารย์จงนะครับ ตรงโยยักษ์เป็นลักษณะตัวการันครับ จะเป็นขีดบางๆครับนะครับนะ จะมีแค่อาจารย์ แล้วก็ยอยักษ์ แล้วก็จงนะครับ ยอยักษ์จะไม่มีตัวการันนะครับนะ นี่ครับ ตัวการันจะเป็นขีดแบบคมๆนะครับนะ อยู่ตรงบนบนยอยักษ์นะครับนะ นะครับ ตัวไม่หันนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ตัวไม่หันนะครับนะ เห็นไหมครับ พื้นเหรียญตัวหนังสือนี้ครับ จะมีความคมชัดมากๆครับ ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะลายกนกนะครับ การแกะนะครับ ใบหน้านะครับนะ นะครับ ดวงตาลึกคมชัดนะครับ เป็นลักษณะแกะในปี สองสี่แปด กว่าครับนะครับนะ เวลาเราพลิกด้านหลังมาอันดับแรกครับ เวลาเราสังเกตลองเอียงเหรียญดูนะ เหรียญจะเป็นเหมือนแอ่งกระทะนิดนึงครับ ด้านหน้าก็จะบวมนะครับ เพราะว่าด้านหลังเป็นแอ่ง ด้านหน้าก็จะบวมนิดนึงนะครับนะ พลิกเหรียญแนวนอนแล้วคุณลองส่องนะครับ ลงไปตามพื้นเหรียญนะครับ ในร่องยันพวกนี้นะครับ ในพื้นเหรียญร่องยัน คุณจะเห็นนะครับ เป็นเส้นสายฝนนะครับ วิ่งนะครับนะ วิ่งทะแยงนะครับ เป็นแนวนอนเลยนะครับนะ นะครับนะ เนี่ยคุณจะเห็นเป็นเส้น เส้นสายฝนเล็กๆครับนะครับนะ นะครับ วิ่งทะแยงเป็นแนวนอนเลยครับ เห็นไหมครับ อ่า นะครับนะ ตามร่องยันตามซอกยันพวกนี้ครับ การแกะด้านหลังเราจะเห็นมีลักษณะเส้นแตกตรงนี้บ้าง ตัวมะนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะ มีเส้นแตกออกมา นี่ครับ คมๆนะ เฉพาะหลังยันแบบนี้นะครับ หลังยันเล็กนะครับ แบบนี้นะ นะครับ ถ้าหลังยันใหญ่ก็อีกทีนะครับ การแกะก็อีกแบบนึงครับนะ ลักษณะยันก็จะต่างกันไปอีกแบบนะครับนะ ข้างในนี้มีเส้นซ้อนในยันครับ ในการแกะ แกะบล็อกผ้าครับ ทำให้เกิดเส้นซ้อนในยันครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับ การแกะบล็อกผ้าเส้นซ้อนตามตัวยันนะครับนะ ถ้าเจอลักษณะรอยปลิ้นเนี่ย เนี่ย เหมือนตรงเนี้ย รอยปลิ้นพับเนี่ย เกิดจากการตัดนะครับ การปั๊มแรงกระแทกนะครับ พอมันตัดนะครับ ตัดมาปุ๊บนะครับ ทำให้เนื้อมันปลิ้นนะครับ ล้นออกมา ถ้าเนื้อล้นๆเยอะๆอย่างนี้นะครับ โอกาสแท้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วตัดนะครับ จะเป็น สองสี่แปดห้า จะเป็นตัดโบราณนะครับนะ เราสังเกตจะเป็นตัดแบบตัดกระดาษทรายนะครับ เห็นไหม ตัดหยาบๆครับ เนี่ย ตัดแล้วก็ฉีกขาด ตัดแล้วก็ฉีกนะครับนะ นะครับ ตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดครับ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาด เป็นตัดลักษณะตัดแบบโบราณ ก็สวยๆ สภาพนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท แต่ถ้ากระไหลทองแชมป์ๆอันหนึ่งก็หลายๆหมื่นนะครับนะ ประมาณ สามถึงสี่ หมื่นกระไหลทองแชมป์ๆนะ แต่ถ้าเป็นทองแดงผิวไฟนี่ก็หมื่นกว่าบาท อันนี้ก็ใครมีนะครับผมยินดีรับเช่านะครับนะ โอเคครับ วันนี้ผมเอลำปางนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ได้ความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยนะครับสามารถส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถส่งรูปพระมาประเมินและส่งพระมาถึงปุ๊บผมโอนเงินให้ปั๊บเลยครับ ส่วนพิกัดร้านนะครับ
วิธีเดินทางมาร้านดีสยามพระเครื่อง ขับรถไปตามถนนเส้นรังสิตปทุมธานี มุ่งหน้าเข้าปทุมธานี มองไปด้านซ้ายจะเจอกับตึกเทศบาลนครรังสิต ขับรถต่ออีก หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร จะเจอร้าน พี เอ Mobile และร้านศึกษาพันธ์ ร้านดีสยามจะอยู่ตรงกลางใกล้ชิดติดปากซอยรังสิตปทุมธานี ยี่สิบเอ็ด สามารถขับรถเข้าไปจอดด้านในได้ พื้นที่จอดรถกว้างขวาง